สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตึกถล่ม ไวรัลอีกภาพผู้ว่าชัชชาติหลับคอพับบนเก้าอี้ เฝ้าปฏิบัติการช่วยผู้รอดชีวิตจากซากตึก ก่อนหน้านี้โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพของรถดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ขณะนั่งบนเก้าอี้เหม่อมองออกไปที่ระเบียง ดูการปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ถล่มในเขตจตุจักร ภาพดังกล่าวกลายเป็นไวรัลและมีบางกระแสตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการสร้างภาพหรือไม่ ภายหลังนายชัชชาติได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ ระบุว่าไม่ได้รู้สึกกังวลหรือเสียกำลังใจแต่อย่างใด พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจสร้างภาพเพียงแค่นั่งพักทานข้าวและสังเกตการสถานการณ์เท่านั้น ต่อมามีภาพอีกภาพถูกเผยแพร่และกลายเป็นไวรัลอีกครั้ง โดย Facebook ของกู้ภัย ผู้ใหญ่เบียร์ พิทักษ์ชีพ โพสต์ภาพผู้ว่าชัชชาติหลับคอพับบนเก้าอี้พลาสติกพร้อมระบุข้อความว่า ทีมกู้ภัยก็แข็งแกร่ง ท่านผู้ว่าก็อยู่เคียงข้างเสมอจริงๆ ระดับผู้ว่านั่งสั่งการในห้องก็ได้ นี่ลงเองทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวตื่นมาท่านก็ทำงานต่อ ภาพนี้ถูกแชร์ต่อไปอย่างรวดเร็วโดยหลายคนมองว่าเป็นภาพที่สะท้อนการทำงานจริงของผู้ว่าได้เป็นอย่างดี ทำให้ผู้คนจำนวนมากมองเห็นอีกมุมหนึ่งของนายชัชชาติว่าเขาทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ